างพี่ไมค์งานวันนี้
ก็ดีครับ คือละครออกไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
วันนี้เราก็ได้มาเจอกับแฟนๆที่ดูละครเราจริงๆ
อืม
เออ เราก็ดีใจ เพราะว่าตอนเราถ่ายทำมา แปด เดือนปีหนึ่งเนี่ย เราก็แบบเราลุ้นว่าสุดท้าย feedback ของละครเรามันจะเป็นยังไง
อืม
นะครับ แต่พอออกมาแล้วแฟนๆชอบกัน
อืม
เออ เราเองก็มีความสุขที่เขาอยากจะมาเจอตัวละครเราอ่ะ เขาให้กำลังใจกับเรื่องราวของเรานะฮะ ก็ดีใจครับ
โดยสำคัญวันนี้พี่เห็นคลับไมค์แน่นมาก
อ่า
แล้วก็แบบแฟนๆน่ารักมากมีการแบบนอกจากเสื้อไม้มีแบบ
ก็ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ คือเราเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเขาทำโปรเจกต์ให้เรา ก็เอารูปเรามาติดตามแบบ เออบันไดเลื่อนนะ
อืม
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็สนับสนุนผลงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอืม
จากช่วงแรกที่ไมค์เล่นเรื่องเนี้ยพี่เชื่อว่าน่าจะกดดันเพราะความที่ต้องเล่นเป็นแฝดครั้งแรก
<coughs> <coughs>
วันนี้พอ feedback มันกลับมาดีขนาดนี้ความชื่นใจของเราอ่ะมันมากขนาดไหน
ก็หายเหนื่อยไปเยอะเลยนะครับ
อืม
คือต้องบอกว่าตอนที่รับบทแฝดเนี่ยมีความกังวลมาก
อืม
เพราะว่าส่วนตัวเราเล่นแฝดครั้งแรกก็เราก็ไม่อยากทำการบ้านแบบ outside in อะ เราไม่อยากหากายภาพที่มันแตกต่างหรือแค่ทรงผม
อ่า
เออ เราอยากให้มันเป็นตัวละครที่มันมาจากข้างในจริงๆ
อืม อืม
เออ แล้วเราก็พยายามจะทำแบบนั้นโดยไม่ได้บอกว่าตัวละครตัวนี้มันจะแบบ จะแบบต้องเกาหัวหรืออะไร
อืม
คือให้มันออกมาจริงๆ เราก็กลัวว่ามันจะไม่ขาด
อืม
แต่พอท้ายละครออนออกมา เฮ้ย มันโอเค เออ คนดูเขาก็มองเห็นในสิ่งที่เราตั้งใจทำ คือ คือ คือเขามองเห็นข้างในของตัวละครมากกว่าภายนอก เออ เราก็ดีใจก็หายเหนื่อยเลยครับ
แฝดยังไงให้คนดูอิน และคนดูทั้งรักทั้งเกลียดในเวลาเดียวกัน ทั้งตัวละครทิวาแล้วก็ตะวัน
คือจริงๆอ่ะมันก็เป็นไปตามเรื่องราวของตัวละคร ใช่ คือมันมีเหตุและผลของเขา อย่างตัวที่วาเองเนี่ย ตอนนี้คนก็มีคนเริ่มแบบไม่ค่อยพอใจ เพราะว่าเขาไปปันใจให้กับเกรซ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาโตมากับวิแบบเพื่อนกัน ก็อยู่ด้วยกันมาเราก็ไม่ได้มีใคร จนวันหนึ่งที่เรารู้สึกเหมือน เหมือนมันเป็นหน้าที่เราเกรงใจพ่อแม่เขา
อืม
แล้วถ้าเราไม่แต่งกับวิแล้วมันจะยังไง เออ
อืม
คงถึงเวลาแล้วแหละ แล้วถามใจจริงๆอ่ะ
อืม
ที่วาก็ผิดที่ไม่ชัดเจนกับความรักกับความรู้สึกจริงๆจริงๆอ่ะเรื่องมันเปิดมาแล้วว่าที่วาเนี่ยเขาลังเลตั้งแต่แรกที่เขานั่งดูแหวนเขาก็ถามตัวเองว่ามันจะดีเหรอ
อืม อืม อืม
มันใช่เหรอ เราพร้อมหรือยัง อ่ะ แต่ก็แต่งไปเถอะ
อืม
ควงลูกสาวเขามานานแล้ว
ค่ะ
แต่สุดท้ายพอมาปฏิบัติภารกิจได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ความรู้สึกมันแตกต่างไป
อืม
มันก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ด้วยสถานการณ์หลายๆอย่างทำให้มันเผลอความรู้สึกไปครับ แต่ถ้าถามว่าเขาถูกไหม เขาไม่ถูก
อืม
เขาควรจะแน่วแน่และคุยกับวิตั้งแต่แรก
อืม
ควรจะถามกันว่าเรารักกันแบบแฟนจริงๆหรือเปล่า หรือเราแค่ผูกพันกัน
ตกใจไหมคะไมค์หรือว่าคาดเดาได้พอแฟนๆเริ่มมีคอมเมนต์ว่าทำไมทิวาแบบอยากมีโลกสองใบ
ไม่ ไม่ตกใจ เดี๋ยวเรื่องราวมันจะชัดเจนยิ่งขึ้น ใช่ เพราะว่าไม่อยากสปอย เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยววิเองเขาอยู่กับตะวัน เขาก็จะรู้ใจตัวเองเหมือนกัน ว่า อ่า ตอนนี้เรื่องราวมันเปิดเผยแล้ว
เออ
ทิวา อ่า ตะวันความจำกลับมาแล้ว เดี๋ยวทุกคนจะได้มาเจอกันแล้ว
อืม
เดี๋ยวทุกคนต้องแยกย้ายกันออกไปถามใจตัวเองดูว่า
สุดท้ายมันเป็นยังไง
สุดท้ายแล้วมันมันคืออะไร
อืมอย่าง
อืม ต้องมาติดตามกันต่อไป
ถามแบบนี้ดีกว่านะเวลานี้ถ้าสมมติไปเดินในที่สาธารณะแฟนๆถามเป็นทิวาหรือตะวันไมค์จะตอบว่าไมค์เป็นใคร
ตอนนี้ผมต้องเป็นตะวันแล้วล่ะ <chuckles> จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะแฟนคลับผมเชียร์ทิวา
เออ
เออชอบหนุ่มมาเท่ดูแน่วแน่ไม่ค่อยพูดเป็นคนแบบตรงไปตรงมา แต่ไอ้ความไม่ค่อยพูดนี่แหละที่มันทำให้เขาเป็นแบบเนี้ย
เออ อื
อืม แต่กับตะวันที่เป็นคนพูดทุกอย่าง
ม ค่ะ
แต่เขามีความชัดเจนกว่าตอนนี้คนหลงรักตะวัน
เออ อ
แต่เดี๋ยวเชื่อว่าวันหืนึ่งคนอาจจะกลับมาเข้าใจทิวาก็ได้
ม อืม
ครับ ก็ขาวขนาดนั้นน่ะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ใครโจทย์ใจไหว
เออเออ
เราเล่นครับ
เออพูดง่ายๆว่าความขาวทำให้คุณทิวามีความ
ใช่มันทะลุตาเข้าไปถึงความรู้สึกเลย มันเลยหายใจไม่ทั่วท้อง หยอกหยอก
อ่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นความผูกพัน
ค่ะ
แล้วก็อย่างเกรซเนี่ย คือหลายๆสถานการณ์นะเขาชอบ
เออ
คือเขามีความทุกข์ในชีวิตเขาเยอะ
เออ
เออ แล้วเวลาเขามีความทุกข์เขาก็ไม่รู้จะเอาออกยังไง แล้วเขาก็มีแต่เรา
เออ อืม
แล้วเราก็รู้เรื่องชีวิตเขาเยอะมากจนเราเกิดความเห็นอกเห็นใจเขา
อืม
เออ แล้ว แล้วมีวันหนึ่งเขาก็เมา แล้วเราก็เป็นห่วงเขา
อืม
เออ แล้วเขาก็แบบบังคับให้เรากิน
อืมขาวๆอะเนาะ
เออ ใช่ๆ แล้ว ก่อนหน้าจะเห็นว่าเขาขาวเมาก่อน
อ๋อโอเค
ใช่ ก็กินด้วยกันก็ อ้าว ก็ไปกันใหญ่ครับ
อืมทุกอย่างมันพาไปเพราะฉะนั้นอ่ะฝากถึงแฟนๆเลยค่ะหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ฝากละครเรื่องในรอยทรายนะครับ
อืม
คือตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอน ยี่สิบ กว่าๆก็เกินครึ่งทางแล้วนะฮะ ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเข้มข้นแล้ว ตอนต่อไปยิ่งเข้มข้นกว่านี้นะครับ ต้องมาติดตามและให้กำลังใจตัวละครทุกๆตัวเลยนะครับ ว่าความรักของหนุ่มสาว สี่ คนมันจะลงเอยยังไงนะครับ วันที่ความจริงปรากฏแล้วก็พัชระพี่อ้นสราวุธ อ่า ต้องมาติดตามความร้ายกาจของเขาว่าสุดท้ายแล้วเขาจะ เขาจะเป็นยังไง เขาจะรับผลกรรมรุนแรงแค่ไหนนะครับ มาติดตามกันนะครับ กับละครเรื่องในรอยทรายครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส สองทุ่มสี่สิบ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ
อ๋อถามซิงเกิลใหม่เพิ่มนิดนึงปีนี้จะมี
อ๋อ
อะไรเพิ่มเติมอย่างไรบ้าง
ตอนแรกก็เลิกลักเลิกลักอยู่ แต่ตอนนี้มีจริงๆแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ ก็เดี๋ยวไป cover เพลงประกอบละคร
อืม
นะครับ โชคดีมาก คือผมมีไอดอลผมคือพี่โก้แซกแมน เคยจำไหม ไอดอลผมเลย อ่า
ใช่ไหม
ผมก็มีโอกาสได้ไปคุยกับเขา
เออ
ว่าผมเนี่ย ผมอยากร้อง cover เพลงประกอบละคร พี่โก้บอก เดี๋ยวพี่โก้ทำให้ เดี๋ยวพี่โก้ให้พี่โซ่มาเล่นเปียโนให้ แล้วเดี๋ยวพี่โก้เป่าแซกโซโล่ ว้าว สุดยอดเลย ก็เลยเดี๋ยวไปอัดกันเร็วๆนี้ฮะ ประมาณ สองสาม วันนี้แหละ ครับ เมื่อเช้าพี่โก้เพิ่งส่ง
เออ
demo มาว่าตามนี้ประมาณนี้ นัดห้องอัดกันแล้ว
เออ
นะครับ ก็เดี๋ยวไปร้องเพลงประกอบละคร
ไมค์เองตื่นเต้นไหมคะกับการได้ร่วมงานกับไอดอลที่เราแบบชื่นชอบ
ตอนนี้ถามว่าตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นแล้ว แต่ว่าเป็นความแบบเหมือนฝัน คือพี่โก้ยังงงเลย ผมฟังเพลงพี่โก้หมดเลย คือเพลงบางเพลงที่พี่โก้แต่งมาจากชีวิต แต่ไม่เคยร้องออกงานเลย
อืม
เออ แต่ผมแต่ผมร้องได้
แต่มันจะ
ใช่ แล้วผม ผมก็รักพี่โก้มาก เพราะว่า คืออย่างตัวผมเองอ่ะ ผม ตั้งแต่ผมเป็นเด็ก ผมเจอศิลปินที่ผมชอบ
ค่ะ
เป็นเด็กเลยปั่นจักรยานแถวบ้าน มาเตะบอลงานซิโก้แถวบ้าน
เออ
ผมก็ถือสมุดเล่มหนึ่งไปขอลายเซ็น
เออ
เออ ไล่ผม รำคาญผม
เออ
เออ ตอนเป็นเด็กผมเจ็บมากเลย
อืม
แล้วผมก็ไม่กล้าไปบอกว่าผมชอบดาราคนไหนอีกเลย เพราะผมกลัว
อื
เออ เราอุตส่าห์ชอบทำไมทำงี้วะ
ม
กับหัวใจของเด็กนะ แต่พอโตขึ้นมาก็โตแล้วแหละ ก็ได้เจอกับศิลปินที่ชอบหลายคน แต่ไม่เคยมีใครเหมือนพี่โก้เลย
อืมอืม
พี่โก้เป็น เป็นไอดอลผมเขาเรียกว่าในภาษาคริสเตียนเป็นพระพรให้ผมมาก
อืม
คือทุกคนที่เดินเข้ามาบอกว่าเขารักละครผมอะ ผมจะคุยกับเขา ผมไปถามเขาว่าทำไมผมจะขอบคุณเขา
อืม อืม
เหมือนที่ผมวันนี้ผมเดินไปบอกพี่โก้ว่าผมโคตรชอบเพลงพี่เลย
อืม
เออ ใช่ ผมชอบทุกเพลง
อืม
แล้วพี่โก้แบบจับมือผมกอดผมว่าขอบคุณมากพี่โก้ทำเพลงมาหลายสิบปี
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่พี่โก้มีความสุขมาก เอ้ยพี่โก้แบบโหพี่โก้โคตรรักงานตัวเองเลย
เออ ค่ะ
เอ้ยผมก็เลยมองย้อนกลับมาหาผม
ค่ะ
ว่าผมเป็นได้เหมือนพี่โก้ไหม
เออ
วันที่มีแฟนคลับบอกว่าเขาชอบละครเรื่องนั้นเรื่องนี้ เออ บางครั้งทำไมผมถึงแค่เหนื่อย เราก็อ๋อขอบคุณมากครับ
อืม
แค่นั้น
เออ
เออทำไมเราถึงไม่ภูมิใจ
เออเออ
เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็
ความความน่ารักของพี่โก้จะสร้างความกดดันไหมคะในในการทำงานกับเรา
อ๋อไม่ครับ ความน่ารักของเมโก้เป็นความสวยงามในอาชีพมากๆ วันที่เราทำงาน วันที่เราเข้าวงการน่ะ เราลืมไปแล้วเหรอ ว่าเรามีความฝันอะไร ใช่ไหม วันนี้เราเป็นพระเอกแล้ว
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วเหรอ ให้คิดถึงวันที่เราเข้าวงการเสมอ
อืม
ว่ากว่าเราจะมีวันนี้ได้ เราตั้งใจ เราทุ่มเทแค่ไหน วันนี้วันที่เราโตมาแล้ว เรามีคนชอบในผลงานเราอะเข้าไปกอดเขา
อืม
ขอบคุณเขา
อืม
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวอีกวันนึงมันจะเป็นอดีตแล้ว
อื
วันนั้นมันย้อนกลับไม่ได้แล้วครับ
ม
วันนี้ให้ชื่นชมในสิ่งที่ที่ตัวเองเป็น
อืม
อืม สำเร็จแค่นี้ก็โอเคแล้ว
อาก็ฝากชวนแฟนๆเลยรอติดตามผลงาน
ครับ
ใหม่อันนี้
ก็ฝากแฟนๆนะครับ เดี๋ยวมี เอ่อ ร้อง cover เพลงประกอบละครนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ในปีนี้น่าจะสองเพลงนะครับ เป็นเพลงช้าเพลงหนึ่ง เป็นเพลงช้าที่อยากจะให้ทุกคนฟังแล้วกลับไปกอดคนที่เขารัก เป็นเพลงที่อาจจะร้องเกี่ยวกับเงื่อนไขของเวลา ว่าถ้าเวลามันผ่านไปแล้ว มันไม่ทันแล้ว วันนี้เรามีคนที่เรารัก เรากลับไปทำดีกับเขา ไปกอดเขา กับอีกเพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี สนุกสนุกโยกได้ร้องได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของปีนี้ด้วยแล้วครับ แล้วก็ส่วนเรื่องละครก็ฝากติดตามกันนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ค่ะ